สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Kaojao Live ระบบไลฟ์สดดูดคอมเมนต์ของ Kaojao ที่ผมได้เคยทำรีวิวมาก่อนแล้วเนี่ยวันนี้เขามีการอัปเดตใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่เหมือนกับคลิปก่อนที่ผมเคยทำใครที่ขายของออนไลน์สายไลฟ์สดอยากจะทำไลฟ์ขายของได้แบบมีประสิทธิภาพออเดอร์ไม่ตกหล่นเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยครับ คลิปก่อนที่ผมสอนใช้งานแอป Kaojao Live เนี่ยที่มันทำทุกอย่างผ่านมือถือได้เลยนะจะใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าของเราเนี่ยสวยวิ้งขึ้นมาได้ แล้วก็ใส่ข้อความอะไรพวกนี้ได้หมดเนี่ยผ่านมือถือ มันก็สะดวกดีนะ แต่ว่าพอเราใช้งานไปลองคิดดูนะครับ เรากำลังทำไลฟ์ใช่ปะแล้วเราก็ต้องมากดที่มือถือทำให้เวลาคนมาดูไลฟ์เราเนี่ยอาจจะแบบรำคาญก็ได้นะครับ หน้าจอก็สั่นไปมา แล้วก็จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมากดหน้าจอแต่ละครั้งครับ เสียเวลาซึ่งส่วนใหญ่ร้านที่เขาทำไลฟ์สดแบบปังๆเนี่ยเขาจะใช้ระบบแบบแยกกันนะครับ ก็คือกล้องที่ถ่ายไลฟ์เนี่ยก็คือเป็นกล้องอย่างเดียว ไม่มายุ่งกับการจัดการเลย แล้วก็จะใช้คอมเนี่ยเป็นหลักในการจัดการเพิ่มข้อความเพิ่มรูปภาพ เช่นขึ้นรหัส CF ขึ้นเลขบัญชี ทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำด้วยคอมหมดเลย มันก็จะสะดวกสบายแล้วก็ไม่รบกวนคนดูด้วย ไม่ต้องมากดที่หน้าจอแต่ละครั้ง แล้วที่ Kaojao Live เขาอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะทำแบบที่ผมบอกได้ คือจัดการทุกอย่างผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ยถ่ายไลฟ์อย่างเดียวโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมือถือเลยนะครับ นอกจากนั้นที่ผมได้ยินมานะ ระบบ Kaojao Live เนี่ยเขาจะใช้งานกับ IG ได้ ใครที่ไลฟ์ขายของใน IG เนี่ยสามารถใช้ระบบดูดคอมเมนต์ของ Kaojao ใน IG ได้เลยนะ แต่คนที่จะใช้ระบบดูดคอมเมนต์ CF ผ่าน IG เนี่ยก็ต้องมีคนติดตาม 1,000 คนก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตที่ผมเนี่ยคิดว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ขายใน IG เป็นหลัก แล้วมันมีวิธีการตั้งค่ายังไง แล้วมันดียังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะโชว์ในคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครใช้งานตัว Kaojao เนี่ยก็สามารถมาสมัครได้ที่เว็บไซต์ Kaojao.com ระบบนี้สามารถทดลองใช้ฟรีนะครับ 14 วัน เราไม่ต้องกรอกข้อมูลบัตรเครดิต ไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อน ถ้าหมด 14 วันเลยเนี่ยเราไม่ชอบเขาก็ไม่คิดเงินเรา ถ้าใครกลัวที่จะสมัครไม่เป็นตั้งค่าไม่เป็น ผมก็ทำคลิปวิดีโอสอนตั้งแต่ศูนย์จนคุณเนี่ยสามารถใช้งานระบบ Kaojao ได้เลยนะครับ สามารถไปดูที่คลิปเก่าๆของผมได้สำหรับระบบ Kaojao Live ใหม่ล่าสุดก็ให้เราเนี่ยมาที่เว็บไซต์ Kaojao ตามปกติ แต่ถ้าเราล็อกอินเข้ามานะครับ ตอนนี้ระบบปรับปรุงใหม่คือมีฟังก์ชันแยกเลยนะครับสำหรับแชทบอทอันบนสุดนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Kaojao Live ต่อมา แล้วก็ Facebook Ads ตรงนี้นะครับ ไปจัดการการทำโฆษณาหากลุ่มเป้าหมายลับที่ซ่อนอยู่นะครับ ส่วนอันบนเนี่ยก็เป็นการจัดการระบบแชทบอทตอบกลับลูกค้าอัตโนมัตินะครับ การใช้งานพวกนี้เนี่ยจริงๆอ่ะผมมีสอนไว้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้อย่างละเอียดว่าการใช้ Kaojao แชทบอทเนี่ยทำยังไง แล้วก็มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ที่ Kaojao เนี่ยทำได้ก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ กดที่มุมขวามือตรงนี้หรือว่าที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับสำหรับ Kaojao Live เนี่ยก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ อันกลาง แล้วเราก็เลือกเพจของเราไปตามปกติครับ กดตรงจัดการไลฟ์สด ตรงนี้ถ้าใครเคยใช้งาน Kaojao แล้วเนี่ย ตรงหน้าแรกร้านค้าตั้งค่าร้านค้า จนถึง sales page เนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ คือตรงนี้เราตั้งค่าทีเดียวนะครับ ตั้งค่าร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกชื่อร้านค้าของเรา ใส่เป็นบัญชีธนาคารที่เราจะรับโอนเงิน แล้วก็การจัดส่งว่าเราจะเปิดการจัดส่งแบบ COD ไหมนะครับ รับเก็บเงินปลายทางไหม แล้วก็ตั้งค่าการคิดค่าจัดส่งนะครับ ต่อมาเราก็จะเห็นเป็นเมนูเริ่มไลฟ์สดนะครับ เขาจะมีเป็นสรุปยอดไลฟ์แล้วก็รหัส CF ที่เปิดใช้งานก็คือเป็นสินค้าที่เราจะขายในไลฟ์ของเรานะครับ สามารถเพิ่มก่อนหรือว่าเพิ่มระหว่างไลฟ์ก็ได้นะครับ ส่วนในการเชื่อมต่อเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีขึ้นว่าเขาเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อกับระบบอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีหลักๆเป็น Prism Live Studio แล้วก็ OBS นะครับ หรือว่าถ้าใครไลฟ์สดผ่านกล้องมือถือของ Facebook เนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาจัดการพวกรหัส CF ที่เราจะขายในไลฟ์เนี้ยนะครับผ่านคอมพิวเตอร์ของ Kaojao Live ได้นะครับ ข้อดีอย่างที่ผมบอกที่เขาอัปเดตจากการทำทุกอย่างบนมือถือนะครับมาผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเราใช้งานกับระบบพวกนี้ได้ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมีลูกเล่นเยอะเลยนะครับ สมมติว่าเราใช้กับ Prism Live Studio นะครับ ผมเพิ่งทำคลิปสอนเกี่ยวกับ Prism ไปนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงก็ย้อนดูได้นะครับ หลักๆเนี่ย Prism ก็จะเป็นระบบจัดการการไลฟ์นะครับ สามารถใส่ตัวหนังสือได้เปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับ สามารถแต่งหน้าได้นะครับ ให้แบบหน้า V shape อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะ ที่ Prism เนี่ยผมตั้งค่าไว้แล้วว่าให้เปลี่ยน background นะเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังก็ทำได้ง่ายๆนะครับ อย่างไอเนี้ย Prism ก็แค่กดตรงนี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนพื้นหลังให้ได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบโกดังของอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มาตรงนี้ได้ครับ MY แล้วเราก็ใส่เป็นรูปภาพที่เราเพิ่งโหลดมาครับ เป็นรูปโกดัง เนี่ยเห็นปะคราวนี้นะครับผมก็อยู่ในโกดังแล้วนะครับ เหมือนพิมพ์ริพายแล้วอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็คือมันก็แบบเป็นลูกเล่นอะไรที่เราทำได้มากกว่าในมือถือนะ Kaojao เนี่ยเขาเลยย้ายมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันก็เข้าท่าดีนะครับ ตัวหนังสือวิ่งนะครับ หรือว่าเป็นรูปเลขบัญชีอะไรพวกนี้ก็ทำได้ผ่าน Prism นะอันนี้ครับ สามารถพิมพ์เลขบัญชีได้นะครับ หรือว่ารหัส CF ก็ได้นะผมลองใส่เป็นรหัส CF แล้วกัน แบบนี้ครับ หายไปไหนอาจจะเล็กหน่อยนะครับ นี่ แต่ว่าเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ นี่ครับแบบนี้รหัส CF เราสามารถขึ้นได้ผ่าน Prism แล้วเราก็อาจจะปรับให้มันวิ่งได้นะครับ ผ่านฟิลเตอร์ตรงนี้ อันนี้ผมจะทำเร็วๆนะครับ คือผมอยากจะโชว์ให้ดูว่าแบบมันดียังไงในการที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สามารถทำอะไรพวกนี้ได้ครับ คือมันมีลูกเล่นเยอะกว่า แล้วก็สะดวกสบายมากกว่านะครับ หรือถ้าเราทำไลฟ์คนเดียวเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ได้นะครับ คือถ้าเรามาทำผ่านคอมเนี่ย คือมันแป๊บเดียว แต่ว่าถ้าเรามากดมือถือนะครับ หน้าจอมือถือเราก็ส่ายไปส่ายมาอะไรเงี้ยอาจจะรบกวนลูกค้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันทำได้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันเจ๋งที่Kaojaoเนี่ยย้ายจากการทำผ่านมือถือมาทำผ่านคอมแบบนี้นะครับแล้วในส่วนของ Kaojao Live เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มเป็นรหัส CF หรือว่าเพิ่มสินค้าที่เราจะขายในไลฟ์เราสามารถมากดตรงนี้ได้กดเพิ่มตรงนี้ อันนี้คือสินค้าที่ผมสร้างมาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายๆ กดสร้างรหัสใหม่ตรงนี้แล้วแต่เลยนะครับ สมมติว่าเป็น CF001 แล้วกันหรือว่ามันมีแล้วยังไม่มีนะครับโอเค เราอาจจะใส่เป็น เป็นอะไรเดีย เป็น test product ละกันนะครับ คือเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูด้วยว่าถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยมา CF ในไลฟ์ของเราเนี่ย มันจะแบบแสดงผลยังไงนะครับ แล้วระบบมันจะดูดยังไงเนาะ ใครอยากรู้ก็ดูจนจบนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นราคานะครับ เอาเป็น1,000แล้วกันนะครับ สินค้าแพงเลยนะครับจำนวนสต็อกที่เรามีนะครับ ที่เราอยากจะขายในไลฟ์เนี่ย คือถ้าเกิดเราตั้งไว้ 100 แล้วมีคนมา CF ในไลฟ์เนี่ย 100 ชิ้นนะครับ คือถ้ามีคนมา CF เป็นคนที่ 101 อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ดูดมาเป็นออเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดอยู่ดี สมมุติว่าเรามีสินค้าแบบไม่จำกัดเลยนะ เราสามารถแบบมาเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ขายต่อแม้ว่าสต็อกติดลบเนาะ อันนี้คือมันก็จะแบบให้คนเนี่ย CF ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้ครับ โอเค เราก็จะได้เป็นสินค้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ Test Product นะที่เราเพิ่งสร้างไป ต่อมาเนี่ยถ้าเราอยากจะเปิดใช้ในไลฟ์เนี่ยเราก็มาติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ข้างหน้าแบบนี้นะ เราจะขายสินค้าตัวไหนนะครับ สมมุติว่าเรามีสินค้าเยอะเนี่ย ก็มาเปิดตามนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยสร้างไปตรงนี้เนาะก็นี้ก็ง่ายๆครับ โอเค ผมจะเปิดตามนี้แล้วกัน เป็น test เสื้อดำเสื้อสีขาวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับสำหรับรหัส CF ของสินค้าที่ผมเนี่ยอยากจะขายในไลฟ์นี้นะครับโอเคคราวนี้เราก็พร้อมไลฟ์แล้วนะครับ ถ้าเรา set up พวกกล้องอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา set up ตรงนี้แล้วเราก็พร้อมไลฟ์นะครับ สมมุติว่าเราทำผ่าน Prism เนี่ยก็มาที่ Prism ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเลือกเป็นช่องทางที่เราจะไลฟ์ก่อนนะครับ วิธีการทำก็คือตรงนี้มันมีให้เลือกตรง Facebook นะ แต่ว่าอะไรไม่รู้มัน error อ่ะผมเลยแนะนำให้มาตรงนี้ครับ add channel แล้วเราก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ add custom RTMP แบบนี้ เราก็เลือก Facebook ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่เพจของเราที่เราอยากจะทำไลฟ์นะครับ ยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะครับของผมขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่นครับผมจะกดไลฟ์ตรงนี้นะครับตามปกติ แล้วผมก็เลือกอันนี้ครับ Set up Live Video เลือกเป็นอันนี้ครับ Streaming Software แล้วก็ Copy ตรงนี้ไปนะครับ ตรง Stream Key ตรงนี้เราก็ไปที่ Prism ครับ มาแปะไปตรงนี้ เห็นป่ะช่องเดียวกันนะครับ Stream Key เนี่ย Paste ไปนะครับ แล้วเราก็กด Save คราวนี้มันก็จะขึ้นออนไลน์ว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะไลฟ์ผ่านแบบหน้าจอแบบนี้ผ่านตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็สามารถสร้างได้แบบหลาย ๆ ซีนนะ คืออาจจะเป็นหลาย ๆ รหัสนะครับ หรือว่าหลาย ๆ ฉากอะไรเงี้ยตามที่เราต้องการเนาะ ซึ่งผมสอนไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนที่ผมสอนการทำไลฟ์ผ่าน Prism นะครับ ไปย้อนดูได้ แล้วก็มากดไลฟ์ตรงนี้ครับ Go Live แล้วพอเราไปที่ตรง Facebook นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงวิดีโอนะครับ มันแบบมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วถ้าเรากดเล่นเนี่ย มันก็จะโชว์เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เนี่ยที่เราตั้งค่าผ่าน Prism นะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเผยแพร่กันนะครับ ตัวนี้เป็น Test Live แล้วกัน นี่ครับ Kaojao Live แบบนี้นะครับ ตั้งไปตามที่เราต้องการ อันนี้เป็นการ test เฉยๆ กด go live ครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูที่หน้าเพจนะครับ ว่ามันจะแสดงผลยังไง นี่ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ ตามที่เราตั้งค่าเลย นี่เป็นไงครับ ตามนี้เลยนะครับ ตาม Prism ที่เราตั้งค่าไว้แบบนี้นะครับ ภาพมันจะ delay หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดมีลูกค้าเนี่ยมา CF เนี่ยเป็นยังไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็น CF 001 ไปตามที่เราตั้งค่าตรงนี้ ระบบมันก็จะดูดออเดอร์เข้ามานะ ตามนี้นะครับ เป็นสินค้าอะไร แล้วก็ยอดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สถานะรอลูกค้ายืนยัน เพราะว่าตัว Kaojao Live เนี่ยสามารถให้ลูกค้า CF หลาย ๆ รหัสได้ แล้วก็ไปสรุปยอดทีเดียว ไม่จำเป็นต้อง CF รหัสหนึ่งแล้วก็บวกค่าส่งไปเลยอย่างเงี้ย1ต่อ1นะครับ มันจะเป็นค่าส่งที่ไม่ตรงตามจริงใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เป็นข้อดี เดี๋ยวผมจะลอง CF อีกนะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน CF 2 นะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ระบบเนี่ยส่งข้อความมาเป็นสินค้าอะไร CF 001 นะครับ เท่าไหร่ แล้วก็รวมค่าส่งเท่าไหร่เนาะ ตามที่เราตั้งค่าที่ต้นคลิปที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ต่อมานะครับพอเรา CF อีกรหัสหนึ่งไปนะครับ CF 2 เนี่ยก็จะบวกราคาเพิ่มมานะครับ 1,000 บวกกับ 250 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดรวมนี้ แล้วก็ค่าส่งตามที่เราตั้งค่าคือชิ้นแรก 50 บาท ชิ้นต่อไป 20 บาท ก็จะเป็น 70 บาท อันนี้ตามที่เราตั้งค่านะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ระบบเนี่ยสามารถให้ลูกค้า CF หลาย ๆ ชิ้นได้นะครับ ในรหัสเดียว ตามนี้นะครับ คือให้ลูกค้าเนี่ยใส่รหัส CF แล้วก็เท่ากับแล้วก็จำนวนนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะสั่ง 2 ชิ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็น CF 2บวก2อะไรเงี้ยครับ อันนี้มันเป็นลบของเก่าออกนะครับ CF 2 ธรรมดา เพราะว่ามันน่าจะคิดว่าซ้ำนะครับ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราทำไลฟ์มันก็จะ run รหัสไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอันเนี้ยมันเห็นว่าซ้ำมันก็เลยน่าจะแบบตัดอันแรกออก แล้วก็มาใส่เป็นอันนี้แทนนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ตาม logic ที่เราตามธรรมชาติที่รหัสเนี่ยมันต้อง run ไปเรื่อยๆเนาะ สมมุติว่าผมเป็นลูกค้าแล้วผมแบบ CF พอแล้วนะครับ ดูไลฟ์จบแล้ว ผมอยากจะแบบสรุปยอดนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับยืนยันออเดอร์เขาก็จะแบบสรุปยอดอีกทีนะครับว่าเท่าไหร่นะ แล้วก็มีปุ่มให้แจ้งที่อยู่แล้วก็ชำระเงินนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบระบบ sale page เนาะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มมันก็จะลิงก์มาทันทีนะเนี่ยระบบมันก็จะโชว์พวกรายละเอียดเกี่ยวกับการสั่งซื้อที่ลูกค้าเนี่ย CF ในไลฟ์มานะครับ ว่ายอดเท่าไหร่นะครับ ยอดรวมยังไงนะ แล้วก็วิธีให้เลือกวิธีการชำระเงินด้วยว่าจะโอน หรือว่าจะเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนก็คือให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินแล้วก็อัปโหลดสลิปตรงนี้ตามปกตินะครับ เหมือนเวลาที่เราซื้อของนั่นแหละ ถ้าเกิดใครเลือกแบบชำระเงินปลายทางเนี่ยก็ถ้ากดตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นพวกชื่อรายละเอียดพวกนี้ไปนะครับ กดสั่งสินค้าแค่นี้ก็จบนะครับ ลูกค้าก็รอรับสินค้าได้เลย แล้วก็จะได้รับเป็นข้อความแบบ confirm ด้วยว่า แบบเป็นสินค้าอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ที่อยู่ยังไงนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแค่ test address มันก็ขึ้นแค่นี้ แต่ว่ามันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับสำหรับที่อยู่เนาะแล้วในส่วนของ Kaojao Live เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยคือเป็นรอยืนยันใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยืนยันแล้ว เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกดยืนยันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ก่อนนะครับ วิธีทำก็ตามปกตินะ จบไลฟ์สำหรับใน Kaojao Live นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้ได้ครับ ตรง รายการไลฟ์สดอันนี้ครับ เป็นรวบรวมการไลฟ์ของเราแต่ละครั้งนะครับ ว่าเราเนี่ยไลฟ์ไปวันไหน แล้วก็มีกี่คอมเมนต์ มีกี่ออเดอร์อะไรตามนี้นะครับเนี่ยโชว์ให้ดู ซึ่งเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงสรุปก็คือเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเนี่ยไลฟ์แล้วก็มันจะมีออเดอร์เข้ามาแบบเรียลไทม์นะครับทันทีเลย ส่วนตรงคำสั่งซื้อเนี่ยมันจะแบบแยกย่อยนะครับว่าเป็นใครบ้างแล้วก็เป็นสินค้าอะไร ซึ่งตรงนี้นะครับ Kaojao เนี่ยก็ให้เราจัดการออเดอร์ได้แบบเบ็ดเสร็จเลย คือสามารถแบบปริ้นใบป่าหน้าได้นะครับ ถ้าเราส่งของแล้วเนี่ยมาเพิ่มรหัสส่งของไปในนี้นะครับ มันก็จะแจ้งลูกค้าไปทางแชทเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นคือถ้าใครใช้บริการของ J&T นะครับ สามารถสมัครกับ Kaojao ได้นะครับ เป็น J&T แบบ VIP ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรหัสพัสดุผ่านระบบ Kaojao Live ได้เลยนะครับ แล้วก็เรียกให้ขนส่งของ J&T เนี่ยมารับได้เลย คือแบบไม่จำเป็นต้องไปส่งนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันง่ายเนี่ยคือสามารถทำทุกอย่างเสร็จในนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยแทบไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ สะดวก คือเนี่ยถ้าเรามากดตรงนี้นะครับ ตรงหมายเลขออเดอร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นรายละเอียดของลูกค้าที่เขากรอกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วตรงสถานะนะครับเนี่ยตรงการจัดส่งจะมีหลาย ๆ สถานะนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้ J&T นะครับใช้อันอื่นเนี่ยสมมติไปส่งมาแล้วนะครับ ก็มากดตรงนี้ได้ครับ จะส่งแล้ว แล้วก็พิมพ์หมายเลขพัสดุไปได้ ตรงนี้นะครับ ส่งให้ลูกค้า รหัสตรงเนี้ยมันก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับ แจ้งให้ลูกค้ารู้ว่าเราเนี่ยส่งสินค้าเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะส่งหมายเลขพัสดุที่เราใส่มาเนี่ยส่งมาให้ลูกค้าอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำนะครับ ซึ่งสะดวกมากๆนะครับ ลองคิดดูถ้าเราทำไลฟ์เนี่ยขายได้หลายร้อยออเดอร์แบบหรือบางคนเป็นพันเนี่ยถ้ามาส่งทีละคนเนี่ยก็ยุ่งยากใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยระบบเนี้ย Kaojao Live เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โดยที่เราสามารถแบบปรับแต่งหน้าจอได้แบบนี้นะครับ ผ่านตัว Prism หรือว่า OBS ได้แบบเป็นมือโปรเลยนะครับ แล้วก็ดีกว่าการทำผ่านมือถือเหมือนเวอร์ชั่นก่อนนะครับ จริงๆแล้วระบบดูดออเดอร์เนี่ยมันก็มีหลายเจ้านะครับ แต่ว่า Kaojao เนี่ยอย่างที่เห็นคือเขามีแบบมีอัปเดตใหม่ๆตลอดนะครับ ตอนแรกเนี่ยเริ่มด้วย Kaojao แชทบอทอย่างเดียวใช่ไหมครับ ปิดการขายทางแชทเนาะ ต่อมาเนี่ยก็มีการสร้าง sale page ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเครื่องมือการทำโฆษณา Facebook นะครับ เช่นการหากลุ่มเป้าหมายที่ซ่อนอยู่นะครับ จนมาถึง Kaojao Live ระบบดูดคอมเมนต์อัตโนมัติที่เราใช้ร่วมกับ OBS หรือว่า Prism ปรับแต่งหน้าจอได้นะครับ ใครที่อยากจะใช้งานอย่างที่บอกคือสามารถทดลองใช้ได้ 14 วัน โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินก่อนนะครับ ไม่ต้องกรอกบัตรเครดิตก่อน ทดลองใช้ 14 วันไม่ชอบก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้ต่อยาวๆนะครับ ใช้แล้วชอบเนี่ย Kaojao เนี่ยเขาก็ให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ Kaojao ด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องของผม คือเขาให้เป็นส่วนลดสำหรับแพ็กเกจรายปีนะครับสำหรับคนที่กดผ่านลิงก์ที่ใต้คลิปของผมเท่านั้นนะครับ คือถูกกว่าไปซื้อกับ Kaojao โดยตรง ใครที่งบประมาณนะครับ ผมก็แนะนำนะระบบนี้ เพราะว่าในการที่เรามีตัวช่วยในการขายของอะไรพวกนี้มันจะช่วยให้แบบเรื่องแบบข้อผิดพลาดอะไรเงี้ย เช่นส่งของผิดนะครับ แบบจัดแบบออเดอร์ผิดอะไรเงี้ยน้อยลง ลองคิดดูสมมุติเราไลฟ์ขายเยอะๆนะครับ ถ้าเราส่งของผิดแบบคือผิดเยอะมันหมายความว่าเราแบบขาดทุนเยอะด้วยจริงป่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องเสียเวลานะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยส่งกลับมาหาเรา แล้วเราก็ต้องส่งใหม่นะครับ อันนี้คือเสียเงินเพิ่มอย่างมากนะครับ ขาดทุนเลยพูดง่ายๆนะ ระบบพวกนี้ก็จะช่วยนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณก็แนะนำให้มาใช้นะครับ ถ้าอยากจะใช้เนี่ยก็มาซื้อแพ็กเกจผ่านลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ส่วนลดนะครับ ถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่แน่ใจก็ไปทดลองใช้งานได้ตามที่ผมบอกใช้ฟรี 14 วันครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปที่จะสอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์เป็นเทคนิค แล้วก็รีวิวระบบอะไรพวกนี้นะครับ สามารถกด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดนะ ตอนนี้ที่หน้าจอมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมา กดดูได้เลย แล้วก็ไปเจอที่คลิปนั้นต่อครับ